ข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบคณิตศาสตร์นานาชาติม.ต้นรอบ 2 ระดับประเทศปี 2566 โจทย์บอกว่า Find the value of m if x cube plus 4x square plus mx plus 2566 is divisible by x plus 2 จากโจทย์บอกว่าให้เราหาค่าของ m ถ้า x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก mx บวก 2566 เนี่ย หารด้วย x บวก 2 ได้ลงตัว ก้อนนี้ หารด้วยก้อนนี้ได้ลงตัว หารลงตัวแสดงว่าเศษเป็น 0 นั่นก็คือ x บวก2เนี่ยเป็นตัวประกอบตัวหนึ่งของสมการนี้ เป็นตัวประกอบตัวหนึ่งของพหุนามนี้ จากทฤษฎีบทตัวประกอบเนาะพหุนาม px จะมี x ลบ c เป็นตัวประกอบก็ต่อเมื่อ pc เท่ากับ 0 จากทฤษฎีบทตัวประกอบพหุนาม px จะมี x ลบ c เป็นตัวประกอบ ก็ต่อเมื่อ pc เท่ากับ 0จากโจทย์บอกว่ามันหารได้ลงตัวคือเศษเป็น 0 แสดงว่า x บวก2เนี่ยก็เป็นตัวประกอบตัวหนึ่งของพหุนามนี้ เราก็จะได้ว่าจากทฤษฎีบทตัวประกอบพหุนาม px ซึ่งอยู่ในรูปของ x กำลัง3บวก4 x กำลัง2บวก mx บวก2566 เพราะฉะนั้นเมื่อมี x บวก2เป็นตัวประกอบ เพราะฉะนั้น p ลบ2ก็ต้องเท่ากับ0 9ลบ2ไปแทนที่ x ในพหุนาม px จะต้องเท่ากับ0คือมีเศษเป็น0นั่นเอง จัดรูปก็จะได้เป็นลบ8บวก16ลบ 2m บวก2566เท่ากับ0เมื่อแก้สมการเราก็จะหาค่า m ได้เนาะนี้ก็จะได้เป็น2574ลบ 2m เท่ากับ0เพราะฉะนั้น 2m ก็จะเท่ากับ 4 m เดียวก็จะเท่ากับเอา 2 ไปหาร ก็จะได้เป็น 1,287 อันนี้ก็คือค่าของ m จากโจทย์ข้อนี้